สารพิษของแคดเมียม เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคอิไตอิไต แคดเมียมนะคะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้สองช่องทางนะคะ ก็คืออาจจะผ่านทางเดินหายใจ อย่างที่สองปนเปื้อนในอาหารเข้าสู่ทางระบบทางเดินอาหารค่ะ ผลเสียที่กระทบต่อร่างกายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณสารพิษที่ได้รับนะคะ ในกรณีถ้าปริมาณสารพิษยังน้อย คนไข้อาจจะมีแค่อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ มีเวียนศีรษะคลื่นไส้ถ่ายเหลวท้องเสียได้ค่ะ ในกรณีถ้าเกิดปริมาณสารพิษเยอะขึ้น อาจจะมีอาการร่วมกับอาการปวดกระดูก เจ็บคอ ไอ แสบโพรงจมูกนะคะ ในกรณีถ้าเกิดร่างกายสารพิษปริมาณสะสมระดับหนึ่ง อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายนะคะ แล้วก็โรคภาวะโลหิตจางค่ะ ค่ะ ในกรณีที่สารพิษสะสมไปในร่างกายนานเป็นระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคมะเร็งของทางเดินปัสสาวะ หรือโรคมะเร็งปอดในอนาคตได้ค่ะ ในกรณีที่ได้รับสารพิษไปสูงระยะเวลาหนึ่ง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคอิไตอิไตค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็คือเกิดจากสารพิษของแคดเมียม ซึ่งสะสมในร่างกายทำให้เกิดความผิดปกติอันได้แก่ภาวะซีด ปวดกระดูก หรือมีภาวะกระดูกผิดรูป หรือมีภาวะไตวายร่วมด้วยค่ะในความเป็นจริงนะคะ เราไม่สามารถรู้เลยว่าร่างกายเนี่ยเราได้รับสารแคดเมียมเป็นช่วงเวลาไหน หรือปนเปื้อนมาจากทางอาหารตอนไหนนะคะ ดังนั้นทางที่ป้องกันสังเกตอาการที่ดีที่สุดก็คือให้สังเกตอาการ หากมีอาการที่ผิดปกติ เช่นคลื่นไส้อาเจียนร่วมกับแสบจมูก ไอที่ผิดปกติ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ สำหรับการรักษานะคะ หากคนไข้มีอาการเบื้องต้นที่ไม่รุนแรง การรักษาจะเป็นแบบประคับประคองตามอาการค่ะ สำหรับในกรณีที่คนไข้ที่ได้รับสารแคดเมียมเป็นปริมาณสูง และก็แสดงอาการแบบรุนแรงแบบเฉียบพลัน แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ทันที เนื่องจากจะมีการใช้ยาที่เป็นต้านพิษของตัวสารแคดเมียมค่ะ ในกรณีที่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และมีความกังวลในการได้รับสารพิษแคดเมียม แนะนำให้ หนึ่ง ใส่แมสป้องกันนะคะ กับอันที่สองค่ะ หากต้องการบริโภคน้ำหรือใช้น้ำที่เข้าสู่ร่างกาย แนะนำใช้เป็นน้ำสะอาดบรรจุขวดค่ะ